สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะแวนจะมานำเสนอเรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เราจะทำอย่างไรที่จะให้เด็กเข้าใจถึงวิธีการคิดเกี่ยวกับการลำดับเหตุการณ์ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราอาจจะสอนให้เขาหัดฟังนิทานเป็นเรื่องราวก่อนนะคะ แล้วก็สรุปเหตุการณ์ลำดับก่อนหลังให้เขาฟังค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น การฝึกให้เด็กจะต้องเรียงลำดับเหตุการณ์ได้นะคะ เด็กต้องรู้จักที่จะมองภาพให้ออกก่อนนะคะ แล้วก็จำเรื่องราวที่คุณครูเล่าให้ฟังนะคะ จากเรื่องนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกระต่ายและเต่าค่ะ ค่ะ วันหนึ่งนะคะ กระต่ายกับเต่าซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน ตกลงกันว่าจะมาเล่นวิ่งแข่งกันค่ะ โดยมีระยะทางกำหนดว่าจะเริ่มวิ่งแข่งจากที่ตัวเองกำหนดไปจนถึงเสาธงซึ่งปักเอาไว้นะคะ แล้วก็นัดวันที่จะแข่งกัน เมื่อถึงวันกระต่ายและเต่าก็เริ่มที่จะมายืนด้วยกันนะคะ ออกสตาร์ทที่จะวิ่งแข่งพร้อมกันค่ะ หลังจากนั้นกระต่ายก็วิ่งล่วงหน้าไปก่อนนะคะ ส่วนเต่านะคะ ด้วยความที่เพื่อนรักมาชวนวิ่งแข่ง แม้ตัวเองจะเดินช้าก็ยอมที่จะแข่งกับเพื่อนนะคะ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆค่ะ กระต่ายเมื่อวิ่งล่วงหน้าไปแล้วยังไม่เห็นเต่าเดินตามมาเลยนะคะ จึงแวะนอนหลับค่ะ ส่วนเต่านะคะ ค่อยๆเดินไปเห็นกระต่ายหลับอยู่ก็ค่อยๆเดินผ่านไปนะคะ จนไปถึงเส้นชัยค่ะ กระต่ายตื่นขึ้นมาไม่พบเพื่อนแล้วค่ะ รีบวิ่งนึกว่าเพื่อนยังมาไม่ถึงที่ไหนได้คะ เจ้าเต่าถึงเส้นชัยแล้วค่ะ จากเรื่องราวนี้นะคะ ลองให้เด็กๆนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์ดูนะคะว่าเหตุการณ์ใดที่สัมพันธ์กับภาพนะคะ แล้วเกิดก่อนหลังนะคะ การที่เด็กจะสามารถเล่าเรื่องหรือว่าเรียงลำดับเหตุการณ์ได้เนี่ยนะคะ เป็นการพัฒนาของสมองส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นการเข้าใจภาษา แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดเชื่อมโยงความรู้ความคิดได้ดีค่ะ ค่ะ คราวนี้เราลองมาดูนะคะว่าเราจะทำการเรียงลำดับภาพให้สัมพันธ์กับเหตุการณ์ที่เล่าไปได้อย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ภาพแรกที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้ากระต่ายวิ่งล้ำหน้าเต่าไปแล้วนะคะ ภาพต่อมาเป็นกระต่ายและเต่าเริ่มที่จะ วิ่งแข่งพร้อมกันนะคะ ภาพลำดับสามเป็นภาพที่เกี่ยวกับกระต่ายและเต่าตกลงที่จะวิ่งแข่งกันค่ะ ภาพลำดับสี่นะคะ เป็นภาพที่เต่าเดินผ่านกระต่ายไปแล้วนะคะ ภาพลำดับห้าเป็นเจ้าเจ้าเต่านะคะ ถึงเส้นชัยก่อนกระต่ายเลยนะคะ ส่วนภาพลำดับหกเป็นภาพที่กระต่ายแอบนอนหลับค่ะ เรามาดูสิคะเราจะเรียงลำดับเหตุการณ์อย่างไรที่จะเป็นภาพแรกคะ ค่ะ คราวนี้นะคะเราลองมาทำนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์กันดูนะคะ จากภาพที่ครูแอ๊นท์เรียงไว้นะคะ จะพบว่าภาพที่เรียงไว้เป็นลำดับสามคือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะนำภาพที่เป็นลำดับสามมาไว้เป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ต่อมาภาพลำดับที่สองนะคะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่สองค่ะ เห็นไหมคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งคือเต่ากระต่ายนะคะ ตกลงกันจะวิ่งแข่ง ภาพลำดับที่สองคือเต่าและกระต่ายนะคะ วิ่งแข่งออกจากเส้นเริ่มต้นพร้อมกันนะคะ ลำดับที่สามนะคะ ภาพเหตุการณ์ลำดับที่สามนะคะ คือภาพที่สามค่ะ คือภาพที่เต่าเนี่ยนะคะ ถูกกระต่ายวิ่งผ่านหน้าไปแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ภาพลำดับที่สี่นะคะ เหตุการณ์ลำดับที่สี่คือเจ้ากระต่ายมาแอบนอนหลับอยู่นะคะ เหตุการณ์ลำดับที่ห้าคือเต่านะคะ วิ่งผ่านกระต่ายไปแล้วค่ะ และเหตุการณ์ลำดับที่หกคือเต่าถึงเส้นชัยค่ะ นักเรียนลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ